สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ กับข้าวบ้านๆนะคะ หิวข้าวมากวันนี้ก็เลย ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตามทางนะคะ ทุกคน น้ำพริกค่ะ น้ำพริกเผา น้ำพริกคั่ว แล้วก็ผักก็มีบรอกโคลีมีแครอทต้มนะคะ <laughs> อันนี้ต้มไก่ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง หิวหลายค่ะมื้อนี้บ่ได้ขึ้นไลฟ์เลยค่ะ ฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวกิน มามาค่ะมา กินข้าวนำกันกับข้าวบ้านๆค่ะพี่น้อง ต้มไก่กะตับใส่เป็นตอนเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้กระเพาะเด้อค่ะ อันนี้กระเพาะ ตับไก่กระเพาะไก่อยู่ประเทศเดนมาร์กบ่แพงเด้อค่ะ โลละ50มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ หิวแล้วค่ะ หิวมากวันนี้ รีบกลับ มาต้มผักตำน้ำพริก กินข้าวค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ไปทางไหน <laughs> มาทานข้าวด้วยกันค่ะ หิวข้าวหลายพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณจูสวัสดีนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ หิวมากวันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ทำทาง รีบกลับบ้านมาทำกับข้าวกิน ต้มไก่เมื่อคืนค่ะ น้ำพริกตาแดง หรือว่าน้ำพริกเผาค่ะ นี่ผักก็มีบรอกโคลีต้มแล้วก็แครอทต้มนะคะ อยากได้มะเขือส่งมาให้ทีค่ะ <laughs> มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน กินง่ายๆค่ะ อยู่เมืองนอกก็ น้ำพริกอร่อยมาก อยากได้มะเขือ อยากได้มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือแว้ง คงจะอร่อยกว่านี้ ใช่ ผักลวกกับแจ่วข้าวเหนียวนอกจ้ะ โอ้ยแสบหลายค่ะ อันนี้ไม่มีข้าวมีข้าวเหนียวแต่ไม่ได้นึ่งนะคะ แต่กินข้าวเจ้า เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นหุงไว้เยอะ ต้องกินให้หมดเสียดาย เดี๋ยวบูด กินผักไทยไม่ไหวค่ะที่เนี้ยที่เดนมาร์กเนี่ยแพงมาก มะเขือสามลูกก็150 160 บาทสามลูกนะคะ น้ำพริกอร่อย แดง <laughs> ก่อนวิ่งไปหาเพื่อนขอสักหน่อยก่อนค่ะ กินข้าวมีแรงก่อน <laughs> ถึงจะวิ่งไหว ขอบคุณค่ะ เห็นไหม อยู่เมืองนอกอ่ะ อยู่เมืองนอกใครมันก็สบายนะ แต่ถ้าเราอายุมากแล้วอะเราอายุมากแล้วเราก็อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ อยู่เมืองนอก ลูกเขาก็ย้ายออกไปหมด แล้วก็ เขาไม่มาอยู่ด้วยกันนะคะ ที่นี่18นี่เขาก็ ถ้าเขาได้อพาร์ตเมนต์เขาก็แยกออกไปเขาไม่อยู่กับพ่อแม่ อยู่เมืองนอกเหงาค่ะ อายุมาก สวัสดีค่ะ คุณเองคุณจูสวัสดีนะคะ มาค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ ต้มไก่ก็ตั้งเมื่อคืนนี้ค่ะ คุณเน่ง แล้วก็ผักน้ำพริกเพิ่งทำ หิวข้าวขอเอาข้าวใส่กระเพาะก่อน แล้วค่อย เตรียมตัววิ่งค่ะ ต้มไก่ก็ กระเพาะไก่กับกระตับไก่โลละ50ถูกมาก มาทานด้วยกันนะคะทุกคน แช่แข็ง <laughs> แช่แข็งอุ่นได้อร่อยดี อ๋อใช่ค่ะ แต่ว่าตับสดแล้วก็กระเพาะสด หัวใจสดมีค่ะ มีขาย มีที่ร้าน เขาเรียกอะไรอะร้านอาหรับร้านแขกค่ะ ส่วนมากแขกจะเอามาขาย เสียงดูดขาไก่อย่างจุ๊บ เนื้อไม่ค่อยชอบชอบกระดูก อย่าบอกนะว่าชอบกระดูกทำไมกินเนื้อ ขอบคุณนะคะ คุณเหน่งคุณสุ กระเพาะก็เอาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ไม่หั่น เข้มข้น เปรี้ยวเผ็ด อร่อย <laughs> มาเด้อค่ะทั้งสี่ท่าน มาทานด้วยกันค่ะ เปิด iPad เห็นไอ้คุณเหน่งลงคลิปอยู่วันนี้แบบยังไม่ได้ไปค่ะ ยังไม่ได้ไปเที่ยวหาใคร ขอทานข้าวก่อนค่ะ <laughs> หิว มาทานข้าวด้วยกันค่ะ6 ล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็คงจะขึ้นสองรอบนี่แหละ ไม่แน่ถ้าดึกดึกดึกถ้ามีอารมณ์ เดี๋ยว <laughs> ขึ้นตอนดึกดึกอีก <laughs> 2 วันลงครั้ง คุณเหน่งไม่ถ่ายร้านค้าคะ <laughs> เขาขยัน ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่มาจอดให้ มาไหว้ไปไหว้เนาะจ้ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ผักน้ำพริก หิวหลาย เน้นชัด แมนบอ ผักต้มก็อร่อย คลิปจัดไม่ปังเลยค่ะ คุณเหน่ง ลืมเรียกขวัญมา มาเนยขวัญเอ้ย ได้อยู่คลิป10,000 <laughs> ตั้งแต่ทำ YouTube มา3 ปีอะ เดือนนี้เงินเดือนออกบอกมั้งนะคะ คุณสู ยอดวิว พุ่งปี๊ดเลยค่ะ ปังมากเลย บอกไว้สิฮะ และเสียงกระแส ก็ใช้อยู่นะคะ คุณเหน่งใช้เพลงใช้ เวลาลงคลิปกินข้าวก็ เสียงกระแสที่กินด้วยได้ไหม <laughs> แต่ก็เงียบค่ะ กินด้วยได้ไหม ขอบคุณทั้ง7 ล้านดวงใจนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกค่ะพี่น้องไม่มีอะไร ค่ะน้ำพริกเผา อันนี้น้ำพริกเอามาจากเมืองไทยนะคะพี่สะใภ้ตำให้แบบตำแบบแห้งๆแล้วเราก็เอามาปรุงใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสแล้วก็ ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่ามันเผ็ดเผ็ดมากเลย ผักก็ไม่มีอะไรค่ะ บรอกโคลีแครอทต้ม อันนี้ย่อยง่ายนะคะทานแล้ว ย่อยง่ายดีดีสำหรับลำไส้ อันนี้ก็ต้มไก่ตั้งเมื่อคืนค่ะ <laughs> อยู่คนเดียวกินง่ายๆค่ะทุกคน ใครจะมาอยู่ด้วยก็มาเด้อไม่อดกับข้าว 15แล้ว ลงก่อนนะคะ คุณสุคุณเน่ง พี่ชนะคำศรีอ้าวไม่เห็นเพิ่งเห็น ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต่ออีก2 นาที <laughs> มาทานข้าวด้วยกันค่ะคำศรี ป้าชนะพี่ชนะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ บ้านน้องไม่มีอะไรหรอกเมืองนอก คือกับข้าวบ้านๆมากค่ะ อยู่บ้านเราไม่อดไม่อยาก มีกินทุกอย่าง ขอบคุณนะคะ ลงแล้วค่ะ ได้อะไรทานคะพี่ชนะ <coughs> กินเพื่ออยู่ครับ <laughs> บางทีถ้าอร่อยก็ อยู่เพื่อกินเหมือนกันนะคะคุณเหม่ง <laughs> อย่างเป็นไปงานโต๊ะจีนเนี่ย อยู่เพื่อกินเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเองคุณสุนคำศรีแล้วก็พี่ชนะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มาจอดไว้ให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you to everyone.